กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มวลมหาประชาชนที่เคารพ อย่างยิ่งนะครับ ผมเองในฐานะชาวนาแต่ต้องขึ้นมาบนเวทีบ่อย เพราะเนื่องจากพี่น้องที่นั่งอยู่ในที่นี้ ก็มีจำนวนเป็นชาวนานี้เป็นจำนวนมาก แล้วก่อนอื่นนะครับ ผมเองได้ฟังหลายๆฝ่ายจากที่ไปเดินคุยกันหลายๆฝ่าย จากฝ่ายตรงข้ามเราเรียกว่าฝ่ายตรงข้ามแล้วกัน แนวความคิดกับพวกเรา เขาบอกว่าการที่พี่น้องมาร่วมในการชุมนุมครั้งนี้ เป็นการต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวใต้เท่านั้น ฉะนั้นผมเองในฐานะคนภาคกลาง และอยู่ในหลายๆภาค เราก็เลยบอกว่าการต่อสู้ตรงนี้ พี่น้องชาวใต้มาก็จริงแต่เป็นการต่อสู้ที่เราจะรวมมวลมหาชน เราต่อสู้เพื่อประเทศไทย ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อใครคนหนึ่ง ฉะนั้นผมขอยกย่องยกมือให้อันหนึ่งว่า พูดด้วยใจจริงพี่น้องชาวใต้รวมพลังแข็งขันเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นพี่น้องภาคกลางล่ะรวมพลังหรือยัง พี่น้องภาคอีสานรวมพลังหรือยัง พี่น้องภาคเหนือรวมพลังหรือยัง ฉะนั้นเราอย่าไปบอกว่าเป็นคนนู้นคนนี้งานนี้เป็นงานที่เราจะต้องรวมพลังแล้วต่อสู้เพื่อประเทศไทยอยู่รอดครับผม ฉะนั้นมีการใส่ร้ายป้ายสีผมเองเนี่ยพยายามไปคุยกันหลายฝ่ายบางทีเราก็ได้ฟังอะไรหลายอย่างแต่ตอนนี้มาวันนี้ เราอยากจะมาทวง ของของเราที่ เราขายไปแล้ว แล้วเรายังไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยกับรัฐบาล นั่นคืออะไรฮะข้าวของพี่น้องชาวนา ที่เข้าโครงการไปแล้วมีแต่ ใบประทวนเท่านั้นเรายังไม่ได้สตังเลยที่ผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วรัฐบาลเองก็ผลัดมาตลอด ตั้งแต่วันที่1กันยาวันที่15กันยาจนวันที่1ตุลาพอขายข้าวแล้วจะมาเสร็จแล้วพอถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาก็บอกว่าวันที่1ธันวา จะได้สตังค์ก็ไม่ได้พอมาวันที่15ธันวาก็ยังไม่ได้แล้วเมื่อไม่นานนี้บอกว่าสิ้นเดือนธันวาระหว่างปีใหม่ก็จะได้ป่านนี้ยังไม่ได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วหลายท่านพยายามฝากผมมาเลยวันนี้เอาเลยถ้าไม่ได้สตังค์ ก็ไม่เป็นไร บอกเอาข้าวของกูคืนมา และเอาใบประทวนกลับไป เราจะได้เอาข้าวไปขายโรงสีอื่น นะรัฐบาลหลอกเรามาตลอด นะครับบอกว่าขายข้าวแล้วเนี่ย3 วันได้ใบประทวน7 วันจะได้สตังค์นี่มันจะ4 เดือน3 เดือน4 เดือนแล้วเรายังไม่ได้อะไรเลย รัฐบาลโกหกหลอกเรามาเรื่อยๆแล้วมีวันนี้เมื่อเร็วๆตอนก่อนปีใหม่ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ยินไหมครับ ส่วนของรัฐมนตรีออกมาชี้แจงว่า กำลังจะหาเงินแล้วกำลังที่จะกู้เงินอยู่ประมาณ 130,000 ล้าน แต่ตอนนี้กำลังติดต่ออยู่แล้วจะได้ในประมาณวันที่ 15 มกราคมนี้เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อครับพ่อแม่พี่น้อง ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเป็นชาวนาที่ฟังอยู่ ในทุกที่ทุกแห่งส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคกลางและภาคอีสานอยู่ที่เป็นจำนวนมากอยู่โทรมาหาผมเป็นจำนวนมากที่ยังรอวันเวลาบางคนโทรมาหาผมร้องไห้ บอกท่านนายก ตอนนี้ลูกไม่มีเงินที่จะไปโรงเรียนแล้วไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีอะไรจะไปเอาของจากร้านค้าก็ไปเอาไม่ได้เพราะของเก่ายังไม่ให้เขาแล้วตรงนี้จะทำอย่างไร ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นความ ตกเป็นความ อะไรนะเป็นความทุกข์ความยากที่เรามีนายกรัฐมนตรีที่โง่ๆเป็นคนหนึ่ง ไม่เคยนึกถึงความเดือดร้อนของชาวนาชาวนามีครอบครัวมีลูกที่จะต้องทำมาหากิน แต่ตอนนี้เขาขายข้าวทำนาด้วยความเหน็ดเหนื่อยหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเขาก็อยากที่ได้เงินก้อนนี้มาเลี้ยงลูกเลี้ยงชีวิตของเขาแล้วให้ลูกส่งเรียนด้วยการศึกษา แต่รัฐบาลเคยเห็นไหมครับปล่อยเขาตกยากปล่อยเขาอดอยากมา 3-4 เดือนแล้ว ไม่เคยนึกถึงเขาเลยเขาร้องห่มร้องไห้นึกถึงไหมคุณมีเงินมีทองกองท่วมหัวแล้วคุณเคยนึกถึงชาวนาลำบากยากจนจากพี่น้องของพวกเราบ้างไหมครับ คุณอยู่สุขสบายคุณนอนห้องแอร์คุณกินข้าวมื้อละ100,000 200,000 300,000แต่ของเราพวกพี่น้องชาวนาจะกินมื้อละ100 บาทเรายังยากเย็นแสนเข็ญแล้ว สิ่งเหล่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องที่ฟังอยู่ที่บ้านชาวนาที่ฟังอยู่บ้านตอนนี้ผมบอกให้เลยครับว่า เราต้องลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ เพื่อที่เอาเงินของเราที่รัฐบาลเอาไปนั้นเอาคืนกลับมาให้ได้ลุกขึ้นมาครับ ผมก็เลยจะขอย้อนไปนิดหนึ่งเรื่องข้าว ที่ตอนนี้วันนี้ได้รับข้อมูลจาก โรงสี จากโกดังต่างๆว่าตอนนี้ข้าวอยู่ที่จังหวัดสุพรรณ อยู่ในโกดังหลายโกดังมากเลย แล้วเป็นการข้าวเก่าเก็บมาประมาณถึง 5-6 ปีแล้วสมัยยุครัฐบาลยุคนี้แหละครับ ตอนนี้เป็นข้าวที่ไม่สามารถที่จะออกไปขายได้ แล้วพอเสร็จนะโครงการ G2G ที่รัฐบาลนำข้าวมาจะไปขาย G2G ก็บอกว่าขาย G2G ไปเสร็จแล้วก็ที่จะเอาข้าวนี้ออกไปส่งออกนอกแต่ไม่บอกว่าขายให้กับประเทศไหนราคาเท่าไหร่ไม่บอกเท่านั้นก็เอาข้าวเก่าเนี่ยนะครับ เอาข้าวเก่าเอาข้าวใหม่ที่เข้ามาในช่วงใหม่ขาย G2G และเอาข้าวไก่ที่ข้าวเก่าที่อยู่ในโกดังเอาเข้ามาที่นี้แล้วก็เป็นการหมุนเวียนเปลี่ยนตรงนั้นตอนนี้ข้าวเก่าที่กองอยู่ในโกดังอยู่โกดังที่จังหวัดสุพรรณนั้นเป็นจำนวนมาก เก่าจนไม่รู้ยังไง 5-6 ปีนี้พ่อแม่พี่น้องครับโดนทั้งลมยาโดนทั้งอะไรหลายๆอย่างหลายๆครั้งเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เอามาหุงแล้วหมามันยังไม่กินเลย แล้วคนจะกินได้อย่างไรครับผม เป็นฟาร์มที่ รัฐบาลชุดนี้ไม่เอาใจใส่เอาแต่เรื่องผลประโยชน์ของตัวเองความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องชาวนาเนี่ยต้องเป็นหนี้เป็นสินมาตลอดท่านไม่เคยเหลียวแลและดูพวกเราเลยนะครับแล้วเสร็จ พี่น้องเชียงรายพี่น้องเชียงใหม่ที่อยู่ใกล้เคียงตอนนี้เดือดร้อนไปหมด เพราะในโครงการของที่จะขายข้าวหอมมะลิออกต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องครับ ผมได้รับความร้องเรียนมาจากพี่น้อง จากทางภาคอีสานภาคเหนือเสร็จมาของเขาเนี่ยถูกในการเรื่อง เอาข้าวปลอมปนโดยพ่อค้า โดยกลุ่มของนักการเมืองกลุ่มพ่อค้าที่หากินผลประโยชน์ตรงนี้เอาข้าวพิษณุโลก ไปปนกับข้าวหอมมะลิ แล้วก็ส่งไปในนามของข้าวหอมมะลิ เสร็จแล้วส่งไปยังประเทศต่างๆประเทศจีนสุกตีกลับมา แล้วจากนั้นเขาไม่สั่งข้าวจากประเทศไทยเลยโดยเฉพาะเรื่องข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นข้าวเกรดพรีเมียมเป็นข้าวที่มีคุณภาพอย่างดี เราถูกตลาด ไม่มีแล้วนะเราถูกก็ตัดทิ้งไปหมดเขาหันไปซื้อข้าวเขมรหันไปซื้อข้าวเวียดนามหมดแล้วนี่เป็นการบริหารจัดการของรัฐบาลส่งให้คนไปตรวจส่งให้คนไปดูแลผอ.กรมผอ.กองต่างๆไปตรวจแล้วเขามาเล่าให้ผมฟังว่าออกไปตรวจเรียบร้อยไปดูเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ผิดนั้นผิดนี้แล้วเสนอฝ่ายรัฐบาล ท่านเก็บใส่ลิ้นชักเงียบโดยไม่ไปตรวจสอบและไม่ไปดำเนินการจริงๆครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่พี่น้องชาวนาเราถูกเอารัดเอาเปรียบถูกทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตอนนี้พ่อค้าถูกอีกแล้วครับ กระสอบป่าน ที่สั่งมามีการบังคับว่าคนที่จะซื้อข้าวเข้าโกดัง อยู่ในโกดังของรัฐบาลต้องมีกระสอบป่าน เอาไว้ใส่ข้าวแล้วใส่ไว้ในโกดังของนั้นนะครับสั่งมาจากบังคลาเทศทีหนึ่งเป็นหลายหลายสิบล้านกระสอบ แล้วพอเอาข้าวออกเสร็จแล้วกระสอบป่านนั้นคือไม่ได้ใช้เป็นใช้กระสอบพลาสติกเหมือนกระสอบปุ๋ยที่ใส่ไปกระสอบละ50 กิโลกระสอบป่านตอนนี้ทิ้งเป็นกองขยะบอกโรงสีเขาบอกว่านี่เป็นรัฐบาลโง่ๆเข้ามาแล้วเสร็จนี่บริหารงานอย่างนี้ รัฐบาลเราถึงได้จนนะฮะชาวนาถึงได้จนตลอดนะครับ กระสอบป่านตัวนี้ไปดูเลยเขาไม่ได้ใช้แต่ตัวรัฐบาลต้องสั่งมาเพื่อผลประโยชน์ของพวกตัวเอง นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นน่าเศร้าใจนะครับแล้วก็ในส่วนโกดังผมบอกให้เลยว่าตอนนี้โรงสีร้องแล้ว ถามว่าโรงสีต้องร้องเพราะอะไรครับ รับซื้อข้าวจากโครงการรับจำนำแล้วนะครับ แล้วรัฐบาลเนี่ยคือไม่สั่งแปรทิ้งไปเลยที่ไม่สั่งแปรเพราะไม่มีโกดังจะใส่ เพราะข้าวในโกดังยังขายไม่ออก พอ นานๆข้าวเปลือกที่อยู่นานๆอยู่ในโรงสี เกินหลายๆเดือนขึ้นมาข้าวก็เหลืองพอเหลืองเสร็จปั๊บ รัฐบาลก็ไปปรับเอากับโรงสีว่าดูแลข้าวนั้นให้เสื่อมคุณภาพปรับกับโรงสีซึ่งโรงสีเองเนี่ยไม่มีทางออกและไม่มีทางที่จะรอดไปได้ก็จึงต้องยอมเสียค่าปรับอันนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะดำเนินการกับ พวกที่ไม่ใช่พวกของตนเองสั่งแปรให้ช้าไปโรงสีพวกนี้จะได้ไม่เข้าส่วนเอาโรงสีพวกเข้าไปบริหารจัดการการหาเงินกินกันไปนะครับและสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พี่น้องโรงสีก็เริ่มทนไม่ไหวแล้ว2 ปีนี้ แล้วก็โกดังที่มีปัญหานะครับตอนนี้ ไม่ได้เงินจากรัฐบาลนะครับ นั่นคือทั้งอตก.ทั้งอคส.ตอนนี้อตก.ติดค้างเงิน กับโกดังนี้ อยู่ 1,000 ล้านอคส.ติดค้างเงินอยู่กับโกดัง ในนามของอคส.มีกรมค้าภายในผู้รับผิดชอบ อีก 2,000 ล้านรวมแล้วเป็น 3,000 กว่าล้านที่รัฐบาลยังไม่ได้จ่ายเงินกับโกดังสิ่งเหล่านี้ครับแล้วค่ากรรมกรอีก20 กว่าล้าน ซึ่งเป็นกรรมกรที่จะต้องไปรับจ้างแบกข้าวในโกดังแต่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เงินมาเจ้าของโกดังต้องจ่ายเงินแทนไปก่อนอีก20 กว่าล้านถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเจ้าของไม่ได้จ่ายเงินพี่น้องกรรมกรก็เดือดร้อนนั้นสิ่งเหล่านี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็เลยอยากให้เห็นว่า พี่น้องชาวนาทุกท่าน เราหาความหวัง เราหาที่ยึดเหนี่ยว แล้วเพื่อที่ใช้ชีวิตชาวนาของเราที่ดีขึ้นนั้น คงเป็นไปได้ยากเสียแล้ว เพราะรัฐบาลไม่เคยสนใจเรื่องการพัฒนา เรื่องการที่จะปฏิรูป เรื่องการที่จะส่งเสริม สร้างคุณภาพชีวิตให้ชาวนาดีขึ้น รัฐบาลเข้ามา2 ปี แสวงหาแต่ผลประโยชน์ ขูดเลือดขูดเนื้อ ต่อพี่น้องชาวนาด้วยกัน หลอกเราไปวันวันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะฝากไว้เลยว่าพี่น้องชาวนา ที่อยู่ทางบ้าน ตอนนี้ท่านยังหลงไหลท่านยังติดใจในคำว่าประชานิยม บางคนก็บอกเอ๊ะ ขายข้าวเนี่ยตันละ 15,000 มันขายไม่ได้ ขายได้หมื่นกว่าก็พอใจแล้ว แล้วมาตอนหลังนี่ ยิ่งหนักนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีการดำเนินการเรื่องที่จะไปหาเสียงแล้ว ถ้าใครไม่เลือกพรรค ที่เป็นรัฐบาลแล้วในโครงการรับจำนำนี้ จะไม่ได้เงิน ที่ถือใบประทวนนี้อย่างเด็ดขาดไปขู่ไว้อีกด้วย อะไรเกิดขึ้นครับในประเทศไทยของเราตอนนั้นก็ขอฝากไว้ และสุดท้ายผมก็เองวันนี้พูดกันเยอะแล้วเรื่องข้าว เดี๋ยวจะหาวันนี้คือมาชี้แจงให้ฟังว่าปัญหามันเกิดขึ้น พี่น้องชาวนากำลังยากจน เจ้าของรถเกี่ยวกำลังลำบากอยู่ เพราะเงินต้องอาศัยจากชาวนาเหมือนกัน รับจ้างรถเกี่ยวข้าวไปแล้ว แต่ละคันละคันเนี่ยอยู่เงินอยู่ที่ชาวนาเนี่ยคนละ 200,000 300,000 ไม่สามารถจะเก็บเงินมาได้ เพราะพี่น้องชาวนานั้น มีใบประทวนอยู่แล้ว ไม่สามารถที่จะไปเบิกเงินได้ วันนี้ผมเองได้โทรไปหาที่ธกส.ธกส.บอกว่ายังมีหน่วยงานที่กำลังจะประสานงานการกู้เงินอยู่ เมื่อกู้เงินเสร็จแล้วก็ต้องมีการเสนอเข้าไปที่ กระทรวงการคลังท่านกิติรัตน์ที่จะไปพิจารณา เมื่อกิติรัตน์พิจารณาแล้วเสร็จแล้วจะต้องเอาเสนอเข้าครม.แล้ววันที่ 15 มกราคมที่ว่าจะถึงเนี่ย ยื่นเรื่องกันไปยื่นเรื่องมาเสนอครม.เสร็จแล้ว กกต.ก็จะต้องมีการตรวจสอบ เพราะนอกจากนี้แล้ว แล้วผมถามว่าวันที่ 15 มกรานี้ พี่น้องชาวนาจะได้เงินที่ถือใบประทวนไว้หรือเปล่า เราจะถูกหลอกอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเสร็จว่าทำไมครับเราถึงขาดทุนจนเยอะแยะ รัฐบาลซื้อข้าวเปลือก ในกิโลกรัมละ 15 บาท คือตันละ 15,000 บาท แต่เมื่อเอามาสีขายเป็นข้าวสารแล้วนะฮะ ได้ 25 กิโลกรัม นะครับ ข้าว 10 กิโลกรัมนะครับ ซื้อในราคาที่ 15 บาท แต่พอมาสีเป็นข้าวสารครับเปลือกสีเป็นข้าวสารนะเป็นกิโลกรัม ทั้งหมดได้ 25 กิโลกรัมนั้นนะครับ มาเป็นข้าวสาร แต่พอขายข้าวจริงๆข้าวสารไป25 กิโลกรัมรัฐบาลไปเสนอขายได้เพียงกิโลกรัมละ12.50 บาทกับ13 บาทเท่านั้นเองเราขาดทุนในตันข้าวสารละตันละ 5,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ความเหลวแหลกความย่อยยับอับจนเสร็จมาพี่น้องชาวนาเราจึงต้องจนอย่างนี้เพราะมีรัฐบาลที่การบริหารนั้นไม่เป็นและไม่เข้าใจเลยแม้แต่ความทุกข์ยากเดือดร้อนเกิดขึ้นวันนี้นายกไม่เคยออกมาถามชาวนาสักครั้งเดียวว่า ท่านเดือดร้อนหรือเปล่าท่านต้องการเงินเท่าไหร่ท่านอะไรเท่าไหร่ไม่มีเลยมีแต่ท่านล่อนไปล่อนมาหาที่ลงยังไม่ได้เลยช่วงนี้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะผมเองก็คงจะได้นำข่าวสิ่งนี้มาฝากไว้เท่านี้ก่อนเพราะเรื่องข้าวเนี่ยทุกคนเป็นห่วงแล้วก็ทุกคนพูดกันเยอะ ว่ามันเป็นปัญหาต่อประเทศชาติต่อปัญหาต่อพี่น้องชาวนา ถ้าเราได้มีการปฏิรูปเอาจริงเอาจังผมเขียนเรื่องการปฏิรูปของเกษตรกรของชาวนาไทยไปแล้วว่าถ้าเราได้มีการปฏิรูปจริงๆจังๆแล้วชีวิตของชาวนาจะมีการลืมตาอ้าปากขึ้นเราจะหมดหนี้หมดสินแล้วเราจะมีการพัฒนาเรื่องการตลาดทั้งภายนอกและภายในและเรื่องการศึกษาของชาวนาชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านได้ร่วมพลังร่วมแรงร่วมใจพี่น้องชาวนาต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อในการปฏิรูปประเทศไทยใหม่ครับขอขอบคุณครับผม